มาวันนี้นี่ New Profia อีกหนึ่งคันละก็ ก่อนหน้านี้เรามามีไว้คันหนึ่งเนาะเป็นตัว10ล้อนะคันนี้มาเป็นตัวกี่ล้อเดี๋ยวดูนี่ คันนี้มาเป็นตัว8ล้อนะนี่ มาเป็น8ล้อแล้วก็มีตัว กระทะอลูมิเนียมมาหมดเลย นี่กระทะอลูมิเนียมหมดเลยเนาะแล้วก็ ส่วนใหญ่รถล่องจะหากันเนาะนี่ตัว บันไดยาวเนาะก็10ล้อที่มาจะเป็นตัวบันไดสั้นนะครับก็เดี๋ยวผมมารีวิวตัวนี้กันดูดีกว่าครับรถเพิ่งเข้ามาเลยเนาะยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดเลยพามาทำรีวิวกันก่อนนะครับมาครับวันนี้ก็มาเจอกับตัว New Profia อีกหนึ่งคันที่ทางเราเอาเข้ามานะครับก็มาเป็นตัว8ล้อเลย แล้วก็ด้านหน้าก็มามีตัวชุดแต่งนะครับนี่ มีชุดแต่งด้านหน้ามาค่อนข้างครบเลยนะครับด้านตรงกระจังมานะ แล้วก็ นี่ตัวไฟที่เป็นรุ่นใหม่เนาะตัวนี้จะมีติดอยู่ใน Dominator แต่ระบบจะเยอะกว่าตัว Dominator บ้านเรานะครับแล้วก็นี่ตรงนี้ที่คนเขาส่วนใหญ่เขาจะเอาไฟมาติดกันเนาะ ที่เราแปลงหน้ากันเนี่ยตรงเราจะไม่ได้ทำตัวยึด มารองรับในการเหยียบนะก็เขาก็เลยใส่ไฟไว้กัน เราเข้าไปเหยียบ แล้วก็ให้ดูอีกนี่ ตัวพวกขากระจกหรือตัวบานกระจกตัวขากระจกตรงเขาของเขาเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมนะไม่ได้ต่างจากตัวของ Hino X700 เท่าไหร่นี่ เหมือนกันเลยไม่ได้แตกต่างกันนะครับ มีอะไรให้ดูเพิ่มเติมนี่ มือจับตรงนี้ก็ไม่เหมือนเดิมนะ ต่างจากเดิมอันนี้มีพิเศษที่เป็นตัวหัวสูงนะเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของภายในกันอีกทีหนึ่งว่าหัวสูงของตัว X700 ในรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาแตกต่างกันยังไงเนาะอันนี้ให้ดูท่อลมนี่ท่อลมของตัวหัวสูง ท่อผัก ท่ออากาศนี่เขาขึ้นไปข้างบนเลยนะไปยันบนหัวเลย จะแตกต่างจากตัวรุ่นเก่าอยู่เหมือนกันนะ อันนี้มาติดเครื่องของเขาติดมาเป็นเครื่องอะไรเดี๋ยวให้ดูเนาะ อันนี้คือเครื่องของเขานะครับเครื่องตัวนี้ติดมาเป็นเครื่อง AO94 ตัวนี้จะอยู่ที่360แรงม้านะในตัว10ล้ออันนั้นมาเป็น380แรงม้านะครับแล้วก็มาเป็น7เกียร์ธรรมดาตัวเกียร์นี้แทบจะไม่ต่างจากตัวรุ่นเก่าเลยรอบเกียร์น่าจะไม่ได้แตกต่างกัน เพราะตัวเกียร์เขาเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีและในการใช้งานนะครับอันนี้คัสซีรุ่นใหม่เนาะก็จะมาคล้ายๆกับตัวที่เป็น วิกเตอร์ละจะเป็นรู2รูนี่ จะเป็นรู2รูนี่ จะเป็นรู2รูบนล่างนะเขา จะคำนวณมาหลายอย่างแล้วว่า เราจะต้องยึดอะไรบ้างเนาะ แล้วเขาก็จะ ทำรูมาให้ เรียบร้อยเลย นี่ตัวยึดแหนบนี่ก็เปลี่ยนไปนะโอ้โหคนละเรื่องเลยนี่ทั้งหน้าทั้งหลังนี่เปลี่ยนหมดนี่เปลี่ยนหมดเลยใช้เป็นตัวเดียวกันด้วยนี่ ตัวยึดนี่ใช้เป็นอันเดียวกันเลยไม่เหมือนกับตัวเก่าละ อันนี้เดี๋ยวพาดูกันต่อไปเนาะตัวช่วงล่างที่เป็นถุงลมที่ติดมากับตัว8ล้อคันนี้ก็ เปลี่ยนจากเดิมไปเหมือนกันเริ่มตั้งแต่ไอตัวยึดตรงนี้เลย ตัวยึดที่กับยึดกับคัสซีนี่ก็ เปลี่ยนไปจากเดิมนะไม่เหมือนกับตัวของตัว Hino S700 แล้ว แล้วก็ตัวถุงลม นี่ให้ดูตัวถุงลมก็ ไม่เหมือนเดิมเหมือนกันนะยี่ห้อถุงลมขนาดถุงลม ก็ แตกต่างจากเดิม ไม่เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็คันนี้มีกระทะอลูมิเนียมมาเลยนะมาทั้งหมด8ใบเลยนะนอกใน นี่กระทะอลูมิเนียม10น็อตยางเดิมติดอะไรมาหว่านะติดเป็นโยโกฮาม่ามานะครับ เป็นสเปค ยางติดมาเป็นเหมือนบ้านเราเลยนะครับสเปคยางเป็น 11R 22.5 แล้วก็ตัวนี้มีถังอลูมิเนียม มา2ใบเลยเป็น300ลิตรทั้งคู่นะครับแล้วก็ในรุ่นใหม่เนาะก็จะมีตัวของ AdBlue มาหมดแล้วนะครับบ้านเราเริ่มใช้ตัว Euro 5 กัน แล้วเนาะบางยี่ห้อก็มีติดตัว AdBlue แล้วก็บางยี่ห้อก็จะไม่มีติดเหมือนกันนะ ให้ดูกันต่อ คร่าวๆนะครับ ให้ดูกันคร่าวๆตัวหัวสูงไหมผมไม่รู้เดี๋ยวให้หันเทียบกับตัว S700 ดูดีกว่า อาจจะเป็นตัวแท่นเตี้ยเนาะจะต่างกันค่อนข้างเยอะนี่ให้เทียบดู เทียบกับตัวแท่นเตี้ย โอ้ต่างกันเยอะไหมนี่ เดี๋ยว อาจจะมุมมองต่างกันผมว่ามุมมองก็ต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ60 70 50 60 70เซนผมว่าน่าจะต้องมีนะแต่ยังไม่ได้วัดจริงๆว่าเท่าไหร่นี่ รถญี่ปุ่นแน่นอนนี่มี กระจกขาอ่อนตรงนี้ เดี๋ยว ให้ดูตรงบันไดยาวดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนี่ตัวบันไดยาวของเขานะครับ ที่เป็นในส่วนของตัวที่เป็นรุ่นใหม่ จะมาเป็นอย่างนี้ให้ดูกว้างๆนี่ เทียบกับตัวเก่าใครลองเอาไปดูเนาะเทียบกับตัวเก่า S700 เดิมเป็นยังไง เดี๋ยวต่อมาเนาะเราพาไปดูในส่วนของภายในกันดีกว่าตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของภายในของตัว8ล้อที่เป็น New profia คันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูรีวิวกันต่อนะว่า ตัวหัวสูงเนี่ย ต่างกับตัว10ล้อบ้านเราเยอะ10ล้อที่ผมเคยรีวิวไปยังไงบ้างนะครับนี่ตรงนี้ในส่วนที่เขาต่างกับตัวรถทั่วไปเนอะก็จะมีช่อง ขนาดใหญ่ ด้านข้างบนคอนโซลด้านบนเนาะ ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากเดี๋ยวให้เทียบกับด้านล่างเนาะให้ดูตัวคอนโซลรถปกตินี่ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บของที่ค่อนข้างใหญ่มากอันนี้เป็นโช้คที่เป็นไฮดรอลิกเลยนี่ จะมีตัวโช้คไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ นี่ตัวโช้คไฮดรอลิก มีทั้งมี ที่เก็บของนี่ใหญ่ขนาดไหนให้ดูนี่ ใหญ่มาก ถือว่าใหญ่อยู่นะสำหรับช่องเก็บของในรถบรรทุกก็จะมีแล้วก็จะมีช่องตรงกลางตรงนี้อีกช่องหนึ่งนี่ช่องตรงนี้ไม่มีฝาปิดก็ขนาดใกล้ๆเคียงกัน แล้วก็ ฝั่งขวาก็จะมีเป็นแบบเดียวกัน ก็จะมีโช้คไฮดรอลิกอยู่ด้านบนเนาะประมาณนี้ และส่วนของตัวคอนโซลด้านบนเนี่ยก็จะมี ปุ่มไฟเนาะ เปิดไฟหลังคาเปิดไฟ ในตัวของตัวรถ แบบนี้ มีกดอยู่ แล้วก็มีปุ่มเซตถุงลมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับระดับไฟเนาะปรับระดับไฟอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เรามาดูตรงคอนโซลกลางนะเขาก็จะเปลี่ยนตัว พัดลมเป็นกลมๆแบบนี้แหละเมื่อก่อนช่องเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะแล้วก็ตัวคอนโซลเขาจะเป็นสีน้ำตาลเนาะสลับเป็นตรงนี้เป็น Kevlar สีดำ แล้วก็อันนี้เป็น เบรกมือตัวนี้เป็นเบรกมือนะ ก็ น่าจะอย่างนี้ก็คือไม่ได้เข้าเบรกมือไว้แล้วก็อย่างเงี้ย คือเข้าเบรกมือไว้ถ้ากดลงเนี่ยคือเข้าเบรกมือไว้เรียบร้อยนะ สำหรับตัวนี้มาเป็นเกียร์ธรรมดานี่ คันเกียร์ดูรู้สึกหัวเกียร์รู้สึกดูเล็กกว่าเดิมหรือเปล่าหรือเราเข้าใจไปเองเข้าใจผิดไปเอง ความรู้สึกเหมือนมันจะเล็กลงกว่าตัว700นะ ไม่แน่ใจถ้าใคร รู้ก็มาบอกกันหน่อย นี่ให้ดูตัวคอนโซลกลางกันต่อนะครับตัวนี้ช่องขอถอดออกไปเนาะ ตัวนี้เป็นตัว Air Multifunction กับวิทยุของเขาเนาะแล้วก็ระบบต่างๆของตัวรถเนาะกันลื่นกันออกนอกเลนกันชนคันหน้าเนาะแล้วก็เรื่องท่อโหมด Eco อันนี้ให้ไล่ฝ้าแล้วก็อันนี้ซินอะไรวะ retard ตรงนี้ก็จะมีปุ่มอีก แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งมีไหมนี่ ฝั่งตรงนี้ก็มีนี่ แล้วก็มีเร่งรอบด้วย idle up แล้วก็หน้าปัดตรงนี้ก็นี่ มีการหลับเหรอมีแจ้งเตือนการหลับอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้หน้าจอ ของตัวรุ่นใหม่เขาก็จะดูทันสมัยขึ้นกว่าตัวรถบ้านเราค่อนข้างเยอะเลย อันนี้อะไรที่ใส่การ์ดเหรออันนี้รู้สึกว่าตัวนู้นไม่มีนะอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ซื้อต่างหากของจากตัวรถนะ มีปลั๊กด้วยนะปลั๊ก24 โวลต์นะปลั๊ก24 โวลต์ แต่ไฟออกถึง120 วัตต์เลยเป็นไฟแบบที่จุดบุหรี่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าบ้านเราจะไม่ค่อยได้ใช้กันละจะใช้เป็นเอาไว้ชาร์จมือถือกันอย่างเดียวเนาะไฟออกค่อนข้างเยอะเหมือนกันถามว่าหัวสูงสูงขนาดไหนดีกว่านี่อันนี้ผมยืนอยู่นะยืนอยู่ผมพอดีเลย นี่พอดีหัวเลยผมสูงประมาณ170กว่านะเดี๋ยวให้ดูปลายเท้าอันนี้ผมไม่ได้ย่อเลยนะ นี่ นี่ ให้ลงไปนี่ ผมนี่ยืนตรงเลยนะ สูง173เนี่ย สูง173นี่พอดีเลย พอดียืนตรงกลางคอนโซลได้พอดีเลยไม่ต้องย่อเลยนี่ ถ้าขึ้นนั่งเบาะหลังเนี่ยอาจจะนิดหน่อยนะอาจจะต้องย่อหน่อยแต่ถือว่าการใช้งานในตัวรถเนี่ยผมว่าดีขึ้นเยอะกว่าเดิมมากเฮ้ยนี่มีช่องอยู่ตรงนี้นี่มีช่องเก็บของเพิ่มเติมตรงนี้อีกนี่ให้ดู นี่ เมื่อกี้ไม่เห็นนี่มีช่องด้วยสำหรับหัวสูงนะมีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากนะถ้านับจากของเดิมในช่องเก็บของวิ่งมีตรงนี้อีกไหมเนี่ยนี่ มีช่องเก็บของเล็กนี่อีกนี่ มีหนึ่ง มีตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน มีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ ตัวบังแดดก็ทำไมบังแดดดูเล็กจังทั้งสองฝั่งเลยไหมเนี่ย บังแดดเล็กมาก บังแดดเล็กนิดเดียว ตอนแรกถ้าเป็นหัวสูงของตัวรุ่น700ตัวเก่าเนี่ยก็เขาจะ บังแดดเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากกว่าเดิมเนาะ อันนี้ให้ดูตัวคอนโซลกันอีกนิดนึงเนาะมีที่วางของตรงนี้เพิ่มอีก ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ไฟฉุกเฉิน มีอะไรอีกไหม ในตัวรถ ในตัวรถก็มีเบาะเนาะยังไม่ได้รีวิวตัวเบาะตัวเบาะตัวนี้เป็นเบาะที่เป็นรุ่นใหม่ของตัวรถเขาเนาะนี่ เบลฝั่งคนขับ จะ มาอยู่ที่ตัวเบาะละนี่มาอยู่ที่ตัวเบาะละ แล้วก็เป็นเบาะลมหมด นี่ เบาะตัวนี้ค่อนข้างดูดีเลยนะผมว่าดูดีเลย ก็ ตรงนี้เป็นแหละตรงนี้เป็นหนังตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆผ้านะเป็นผ้ากันหนังแล้วก็ตัวที่พักแขนตรงนี้ก็เป็นหนังเหมือนกัน แต่ในส่วนของเบาะของคนนั่ง คนนั่งน่าจะมาเป็นผ้าหมดนี่มาเป็นผ้าหมดเลย มาเป็นผ้าทั้งหมด นี่ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นผ้าเหมือนกันอันนี้ให้ดูตัวแผงด้านข้างหน่อยเนาะนี่ก็จะมีตัว พับกระจกนี่พับกระจกเนาะ แล้วก็มีห้ามเปิดแล้วก็มีตัว เปิดปิดกระจกเนาะด้านฝั่งคนขับเป็นออโต้นะแต่บ้านฝั่ง คนนั่งเนี่ยไม่ใช่เป็นออโต้นะ ตัวแผงด้านข้างก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมเลยก็เป็นสีน้ำตาลดำด้านบนเนาะแล้วก็ มีช่องใส่แก้วตรงนี้และใส่เอกสารได้นิดหน่อย ก็สำหรับตัว ภายในก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ก็โดยรวมสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะผมว่าใครจะทำเป็นตัว12ล้อแล้ววิ่งไกลๆเนี่ยผมว่าอยู่ค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็พวกออปชันที่มาก็เป็นกระทะมิเนียมถังมิเนียมก็มานะครับแล้วก็ในรถที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยยังไม่มี น้อยมากที่เขาจะใช้กันนะเพราะยังเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่อยู่เนาะยังไงถ้าใครสนใจครับติดต่อได้ที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ